เราเริ่มต้นด้วยไอเดียอันหนึ่งเป็นกฎและสูตรของพลังทวีคูณครับ สมมุติว่ามีงานอยู่งานหนึ่งให้เราทำ เขามีวิธีในการจ่ายเงินให้เราเลือกสองแบบครับ แบบที่หนึ่ง เขาจ่ายให้เราวันละแสน ทุกวันที่เราไปทำงาน เขาก็จ่ายให้เราวันละแสน วันละแสน แต่แบบที่สองครับ เขาบอกว่าวันแรกที่เราไปทำงานจ่ายเราแค่หนึ่งบาทครับ และก็คูณสองไปทุกวันที่เราไปทำงาน เช่นวันที่สองก็คูณสองเป็นสองบาท วันที่สามก็คูณสองเป็นสี่บาท แปดบาท สิบหกบาท สามสิบสองบาท หกสิบสี่บาท อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้างานงานนี้มีระยะเวลาอยู่สามสิบวัน ท่านจะเลือกแบบหนึ่งหรือแบบสองครับ เราทราบแน่ๆครับว่าแบบหนึ่งวันละแสน สามสิบวันก็คือสามล้านใช่ไหมครับ แบบที่สองเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเท่าไหร่ แต่ผมทราบครับว่าหลายท่านถ้าท่านท่านเลือกเนี่ยท่านต้องเลือกแบบสองแน่ เพราะท่านไม่มีอะไรจะเสียครับ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยพวกเรามักจะไปเลือกแบบที่หนึ่งเพราะว่าได้ชัวร์ๆเราต้องการชัวร์ๆไว้ก่อนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ให้ผมพาท่านไปทำงานสักสิบวันครับ เราลองดูนะครับว่าสิบวันแบบที่สองนั้น เราจะมีรายได้เท่าไหร่ วันแรกหนึ่งบาทนะครับ วันที่สองคูณสองครับเป็นสองบาท สี่บาท คูณสองไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆครับ สามสิบสอง หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสองบาทครับ วันที่สิบเนี่ยเรารับห้าร้อยสิบสองบาท รวมๆกันสิบวันเราก็รับพันกว่าบาท ในขณะที่เพื่อนเรารับสิบวันนี้ล้านหนึ่งแล้วครับ ท่านยังคงอยากจะรับแบบที่สองต่อไปไหมครับ หรือว่าท่านอยากจะกลับไปรับแบบที่หนึ่ง มีหลายคนครับยังคงอยากจะรับแบบที่สองครับ ให้ผมพาท่านไปทำงานอีกห้าวันครับ วันที่สิบห้าเรารับ หมื่นหกพัน ครับ ในขณะที่เพื่อนเรารับไปแล้วแสนหนึ่ง เขาก็รับสิบห้าวันรวมกันล้านห้า เรารับรวมกัน สามหมื่น กว่าเท่านั้นเอง เราลองดูนะครับ วันที่สิบหกเรารับ สามหมื่นสองพัน วันที่สิบเจ็ด วันที่สิบแปดครับ เห็นไหมครับ เป็นวันแรกครับ ที่เรารับแสนหนึ่งหมื่นเพื่อนเราเลย เราต้องใช้เวลา สิบแปด วันที่จะรับเงินถึงแสนหนึ่งครับ ในขณะที่เพื่อนเรารับแสนหนึ่งตั้งแต่แรกเลย แต่ท่านสังเกตไหมครับ ในวันรุ่งขึ้นคือวันที่สิบเก้าเนี่ย เพื่อนเรายังคงรับแสนหนึ่งครับ ในขณะที่เรารับ สองแสน ครับ วันที่ยี่สิบ เพื่อนเราก็ยังคงรับ หนึ่งแสน ครับ ในขณะที่เรารับ ห้าแสน ครับ เราลองดูดีๆครับ ไปถึงวันที่ยี่สิบสาม วันเดียวครับ เฉพาะวันที่ยี่สิบสาม วันเดียวเรารับ สี่ ล้าน ในขณะที่ถ้าเพื่อนเราทำงานจบงาน สามสิบ วันนี้ เขาจะรับเงินเพียง สาม ล้านเท่านั้นนะครับ เราลองมาดูครับว่าเมื่อจบโปรเจกต์คูณสองไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะมีรายได้ถึง ห้าร้อยสามสิบหก ล้านครับ ถ้าธุรกิจที่ท่านทำเนี่ย มันเป็นแบบนี้ได้ท่านว่าดีไหมครับ แต่ท่านจะต้องเข้าใจธรรมชาติของมันก่อนนะครับว่า ทุกคนต้องการรายได้แบบตารางฝั่งขวาหมดเลย ถ้า ห้าแสน มันเป็นล้านหนึ่ง ใครๆก็เอาทั้งนั้น แต่ท่านเห็นไหมครับว่า เราไม่มีทางผ่านไปรับรายได้ของตารางฝั่งขวาได้ โดยไม่ผ่านการรับรายได้จากตารางฝั่งซ้ายมาก่อน สิบหก บาทเป็น สามสิบสอง บาท เป็น หกสิบสี่ บาท ความจริงอัตราการโตมันก็เท่าตัวเหมือนกันกับตารางฝั่งขวานะครับ แต่พอเริ่มต้นจากตัวเลขน้อยๆ หลายคนไม่เข้าใจครับ เลิกไปก่อน มันไม่สำคัญเลยครับว่า เราจะมีรายได้เท่าไหร่ ตราบใดก็ตามที่รายได้ของเรานั้นสามารถเพิ่มเป็นทวีคูณได้ โดยเราไม่ต้องเพิ่มต้นทุนของเรา ระบบการขยายตัวแบบนี้เราเรียกว่า The Power of Two พลังทวีคูณสอง